สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amazing Info ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดู Christmas light ที่ปราสาท Casa Loma นะคะ Toronto ประเทศ Canada มาดูว่าจะสวยงามกันแค่ไหนนะคะ ปราสาทนี้ในอดีตเป็นของเศรษฐีท่านหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ตกเป็นของรัฐบาลของออนตาริโอแล้ว ปราสาทนี้มีด้วยกันถึงเจ็ดชั้นนะคะ มีมากกว่า ห้าสิบ ห้องนอนกันเลยทีเดียว นับว่าเป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่สวยงามอลังการมาก ยังไงเพื่อนๆก็ลองตามกันมาดูนะคะ คลิปนี้ก็จะพาชมความสวยงามของไฟประดับประดารอบๆตัวปราสาทนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างทางฝั่งขวาของตัวปราสาท ด้านหลังก็จะมีไฟคริสต์มาส ประดับด้วยไฟสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ จะเห็นยอดข้างบนสูงๆ แล้วก็ทางด้านหลังจะเป็นสวนน้ำพุ ซึ่งเราก็จะมองเห็นไกลๆ ตอนนี้ประดับด้วยไฟสีฟ้าของต้นคริสต์มาส แล้วก็มีหิมะตกโปรยปรายหน่อยๆนะคะ อันนี้เป็นตัวปราสาททางด้านซ้ายมือนะคะ ประดับด้วยไฟสีเขียวและสีส้มตามรูปภาพเลยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ สวยงามจริงๆค่ะ ข้างในปราสาทก็จะแบ่งเป็นห้องต่างๆ แอดได้เคยเข้าไปเยี่ยมชมด้านในนะคะ เมื่อก่อนโควิด เขาประดับประดาห้องต่างๆได้สวยงามมาก อันนี้เป็นไฟต้นคริสต์มาส ทางด้านหน้าปราสาท ซึ่งไฟก็จะสลับแสงสี เขียวเหลืองแดง แล้วก็มีดาวอยู่ข้างบนยอด อันนี้ก็เป็นต้นสนเล็กๆนะคะ ก็ประดับประดาไปด้วยหลอดไฟต่างๆ ทำให้สวยงาม ดูโดดเด่นขึ้นมาในตอนกลางคืน ไฟระยิบระยับ มีผู้คนแวะเวียนเข้ามาชมกันมากมาย นี่คือตัวด้านหน้าปราสาทนะคะ เหมือนกับในเทพนิยาย ประตูทางเข้า โอ อาร์ กว้างขวาง ข้างในจะมีเป็นห้องสมุด แล้วก็เป็นสวนหย่อม สวยงามมาก ไว้มีโอกาสจะทำวิดีโอคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จะเห็นว่ามีหิมะ ยังโปรยปลายปกคลุมต้นสน ในช่วงฤดูหนาวนี้ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงกันทุกคน ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนนะคะ แล้วยังไงก็โชคดีสำหรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ